เอช เอ็ม ไอ Basic Panel นะครับที่ผมถืออยู่ในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น เค ที พี เจ็ดร้อย Basic นะครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมารีวิว เอช เอ็ม ไอ Basic Panel นะครับ เอช เอ็ม ไอ Basic Panel นะครับที่ผมถืออยู่ในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น เค ที พี เจ็ดร้อย Basic นะครับ จะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วที่มาพร้อมกับปุ่มกดด้านหน้านะครับ รุ่นที่ไม่มีปุ่มกดด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นรุ่น ที พี เจ็ดร้อย นะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ เราก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่ออยู่ด้านหลังนะครับ ช่องแรกนะครับจะเป็นช่องไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเสียบสายแลนนะครับ โปรโตคอลที่ใช้ในการสื่อสารนะครับ ก็จะเป็นโปรโตคอล Profinet นะครับ ส่วนในรุ่นที่เป็นขั้วต่อแบบ ดี บี เก้า เนี่ย เราก็จะใช้โปรโตคอลพวก Profibus นะครับ หรือว่า นำไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า นั่นเองครับ รุ่นของ หรือว่าซีรีส์ของจอ เอช เอ็ม ไอ นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ซีรีส์ด้วยกันนะครับ ซีรีส์แรกก็จะเป็นจอ เอช เอ็ม ไอ ที่เป็นรุ่นธรรมดานะครับ กับอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่น สิบ plus ซึ่งรุ่น สิบ plus เนี่ย ก็จะเหมาะกับหน้างานนะครับ ที่มีอุณหภูมิติดลบ หรือว่าอุณหภูมิที่มากกว่า ห้าสิบ องศานะครับ ถ้าหน้างานนะครับออยู่ในห้องเย็นก็แนะนำให้ ไปใช้ เอช เอ็ม ไอ ที่เป็น Basic สิบ plus นะครับ ขนาดของหน้าจอนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ขนาดด้วยกันนะครับ ก็คือขนาด สี่ นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว แล้วก็ สิบสอง นิ้วนะครับ ในส่วนของ Technical Specification นะครับ เริ่มจาก Pixel นะครับ จอ เจ็ด นิ้วที่ผมนำมาโชว์ให้ดูนะครับ จะอยู่ที่ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล นะครับ ไฟเลี้ยงนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยงเนี่ย จอทุกขนาดนะครับ จะใช้ไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี เหมือนกันทุกขนาดเลยนะครับ Memory ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลที่เราอัปโหลดลงไปในจอนะครับ จะอยู่ที่ สิบ เมกะไบต์ ในตัวเขานะครับ ก็มี buzzer มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของเวลานะครับ เราสามารถ backup เวลาได้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หก สัปดาห์ด้วยกัน ขนาดของ ยู เอส บี ที่รองรับได้สูงสุดนะครับ ก็อยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์นะครับ โปรโตคอลที่รองรับนะครับ ก็จะมี Profinet นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นพอร์ต LAN นะครับ ส่วนโปรโตคอล Profibus แล้วก็ เอ็ม พี ไอ นะครับ จะรองรับ ในอุปกรณ์ที่เป็นหัว ดี บี เก้า นั่นเองครับ ในส่วนของ ไอ พี Rating นะครับ ด้านหน้านะครับ จะอยู่ที่ ไอ พี หกห้า ส่วนด้านหลังนะครับ จะอยู่ที่ ไอ พี ยี่สิบ การใช้งานนะครับ จะใช้ใน Indoor เท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถรองรับการใช้งาน Outdoor ได้ ถ้านำไปติดตั้งในตู้ control นะครับ แบบ Outdoor เนี่ย ก็จะต้องเลือกเป็นรุ่นที่ มีกระจกด้านหน้านะครับ หรือว่าเป็นประตูสองชั้นนั่นเอง ในส่วนของอุณหภูมินะครับ ในระหว่างที่เครื่องทำงานนะครับ จะรองรับอยู่ที่ ศูนย์ ถึง ห้าสิบ องศานะครับ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิ มากน้อยกว่านี้นะครับ หรือว่ามากกว่านี้เนี่ย ก็แนะนำให้ไปใช้รุ่น สิบ plus นะครับ ซอฟต์แวร์ที่ใช้เขียนนะครับ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ วี ซี ซี Basic ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ในตัวเขาเนี่ยก็มีเว็บเบราว์เซอร์มาให้ แล้วก็ ในส่วนของการรีโมทเข้ามาดูหน้าจอนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Smart Server นะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรีโมทเข้ามาดูหน้าจอได้ โดย Smart Server นะครับ เรา ก็ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ที่ตัว พี ซี นะครับ หรือว่า โน้ตบุ๊กของเราก่อนนะครับ จากนั้นเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ที่จอเราก็ enable นะครับ ฟังก์ชัน Smart Server ไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถรีโมทเข้ามาดูหน้าจอของเราได้แล้วครับ ในส่วนของ Recipe นะครับ หรือว่าสูตร สามารถสร้างสูตรได้ทั้งหมด ห้าสิบ สูตรด้วยกันนะครับ โดยขนาดรวมทั้งหมดเนี่ย เราจะสามารถเก็บได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก กิโลไบต์นะครับ ในส่วนของเอ่อการเก็บ variable นะครับ จะอยู่ที่ แปดร้อย variable นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการแสดงผลนะครับ เอ่อจะรองรับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย variable ต่อ หนึ่ง หน้าจอนะครับ หมายความว่าทั้งหมดเนี่ยเรา เก็บตัวแปรได้ แปดร้อย ตัวนะครับ แต่ว่าในการแสดงผลเนี่ย ในหน้าหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถแสดงผลได้แค่ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ ในส่วนของ อาการเก็บ log ไฟล์นะครับ เราจะเก็บเป็น ไฟล์ text นะครับ จะไม่สามารถเก็บแบบไฟล์ ซี เอส วี ที่เป็น Excel ได้ ในส่วนของ Security นะครับ User Group เราสามารถ create group ได้ทั้งหมด ห้าสิบ user นะครับ หรือว่า ห้าสิบ group แล้วก็ผู้ใช้นะครับ หรือว่า user เนี่ย เราสามารถสร้างผู้ใช้งานเข้ามาล็อกอินการใช้งานจอได้เนี่ย ห้าสิบ user เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ที่รองรับนะครับก็ พี แอล ซี เอส เซเว่น พันสอง พี แอล ซี เอส เซเว่น พันห้า นะครับ เอส เซเว่น สองร้อย เอส เซเว่น สามร้อย Logo WinAC Simotion นะครับ ในส่วนของ พี แอล ซี แบรนด์อื่นเนี่ย เราก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นของ Allen Bradley นะครับ ก็รองรับเหมือนกัน Mitsubishi ก็รองรับนะครับ Omron ก็รองรับนะครับ Modicon ที่เป็น พี แอล ซี ของ Schneider นะครับ เราก็รองรับเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าโปรโตคอลที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Ethernet ไอ พี นะครับ หรือว่า Modbus ที ซี พี ไอ พี เท่านั้นนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นพลาสติก ในส่วนของ Dimension นะครับ ความกว้างนะครับของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ มิลลิเมตรครับ ส่วนความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด มิลลิเมตรครับ ด้านหลังนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนความสูงนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ ความลึกนะครับก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับผม ความลึก สุดท้ายนะครับ น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ ก็การรีวิวจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ